สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ คลิปนี้นะครับนำทุกท่านเข้าสู่แปลงมันสำปะหลังนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูว่าแปลงของบ่าวชลนั้นนะครับ ในช่วงที่ฝนตกนะครับฝนตกชุกตกหนักแบบนี้นะครับ เพิ่งจะเห็นแดดนะครับตกมานานแล้วนะครับ เกือบครึ่งเดือนนะครับที่ฝนตกมานะครับ ซึ่งปกตินั้นฝนตกลงมานะครับ ดินในแปลงมันสำปะหลังนะครับหน้าดินก็จะแน่นนะครับจะแน่นทึบนะครับจะไม่ร่วน เท่าไหร่นะครับในช่วงหน้าฝน ซึ่งก็มีหลายแปลงนะครับที่ประสบปัญหา หลังจากที่ฝนตก นานนะครับฝนตกชุกนะครับ ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับก็ทำให้หน้าดินนั้น พังทลาย ไหลไปกับน้ำฝนนะครับจึงทำให้ดินนั้นแน่นทึบขาดปุ๋ยหน้าดินนะครับ แต่ สำหรับในแปลงของบ่าวชลไม่ประสบพบปัญหาแบบนั้นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า แปลงของบ่าวชลนะครับนี่ เห็นไหม บริเวณพื้นล่างนะครับท่านผู้ชม พื้นล่างของ แปลงนะครับ บริเวณร่องนะครับบริเวณร่องหรือว่า กลางร่องนะครับจะมีพวกวัชพืชนะครับท่านผู้ชม จะมีพวกวัชพืช วัชพืชนั้นนะครับไม่ใช่เป็นศัตรูพืชนะครับแต่ว่าเป็นเพื่อนของพืชอีกครั้งหนึ่งทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราจะต้องจัดการในเวลาที่เหมาะสมนะครับในช่วงที่เราเริ่มปลูกมันสำปะหลังนะครับ ปลูกมันสำปะหลังเริ่มจะ ถอดยอดเพื่อจะให้มันเจริญเติบโตนั้นนะครับ เราก็ต้องกำจัดวัชพืชนะครับ เพื่อว่าให้มันสำปะหลังเราได้ ถอดนะครับ จะได้ไม่มี สิ่งมาแย่งอาหารนะครับแต่พอมันสำปะหลังโตนะครับพอมันสำปะหลังโต เราก็สามารถ ปล่อยให้วัชพืชนี้ขึ้นได้นะครับในช่วงระยะ เดือน กรกฎาคมนะครับกรกฎาคมสิงหาคมนะครับช่วงนี้ นั้น ฝนจะตกชุกนะครับท่านผู้ชม ฝนจะตกชุก ซึ่งฝนจะตกหนักตกชุกตกนานนะครับ ก็จะทำให้ดินในร่องมันสำปะหลังเหล่านั้น ถูกกัดเซาะไปกับน้ำฝนนะครับแต่ถ้าหากมีวัชพืชพวกนี้นะครับ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับป้องกัน การกัดเชาะ พังทลายของหน้าดินนะครับ นี่คือหญ้าที่ ไว้นะครับ ที่เก็บไว้ในร่องมันสำปะหลังของบ่าวชลนะครับ ซึ่งหญ้าชนิดนี้จะไม่ทำลายนะครับในช่วงนี้นะครับจะไม่กำจัดนะครับ เพราะว่าจะให้ ยึดเกาะหน้าดินนะครับท่านผู้ชมจะให้ยึดเกาะหน้าดิน เพื่อรองรับน้ำฝนที่ตกลงมานะครับ ซึ่ง ใบนะครับก็จะช่วยในการรองรับน้ำฝนที่ตกลงมา จากฟ้านะครับ หลังจากที่ใบมันรองรับอีกครั้งหนึ่งนะครับตกลงมา ตรงโคนนะครับตรงพื้นนะครับตรงพื้นก็จะมีหญ้าพวกนี้นะครับ ใบหญ้าพวกนี้นะครับจะรองรับน้ำฝนไว้อีกครั้งหนึ่งจะได้ไม่กระทบต่อพื้นดินโดยตรงนะครับท่านผู้ชม สำหรับหญ้าที่มองเห็นนะครับก็ ถ้าหากจะพูดว่าลกก็ลกอยู่นะครับแต่ก็แค่นิดๆนะครับ เพียงแค่เราอาศัยให้ ปกคลุม พื้นดินไว้นะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้น้ำฝนที่ตกลงมานั้น กระทบกับหน้าดินโดยตรง เมื่อน้ำฝนกระทบกับหน้าดินโดยตรงนะครับ ก็จะทำให้ดินนั้นแน่นทึบนะครับ และหน้าดินก็จะถูกกัดเซาะไปกับน้ำฝน แต่เรามีวัชพืชพวกนี้นะครับ วัชพืชชนิดนี้นะครับก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหากับ ต้นมันสำปะหลังนะครับ ถึงจะแย่งอาหารไปมั่งนะครับแต่ก็จะช่วยดูแลดินนะครับ ช่วยดูแลดินและทำให้ดินเรานั้น ร่วนซุยได้นะครับ ซึ่งวัชพืชพวกนี้ อย่ามองว่าเป็นศัตรูของพืชโดยแท้นะครับแต่ก็มีประโยชน์นะครับถึงจะ เป็นการแย่งอาหารของพืชนะครับแต่ว่า วัชพืชพวกนี้ก็มีประโยชน์ที่จะช่วย ปกป้องหน้าดินนะครับช่วยทำให้พื้นดินเรานั้นมีออกซิเจนนะครับ ซึ่งรากของพืชพวกนี้จะ ทำให้ดินร่วนนะครับดินโปร่งมีออกซิเจนในดินนะครับ เมื่อเรากำจัดหลังจากที่ ผ่านพ้น ช่วงที่ฝนตกชุกนะครับเราก็จะ กำจัดได้นะครับเรากำจัดได้นะครับเรากำจัดหญ้าพวกนี้พอหญ้าพวกนี้ ย่อยสลายนะครับก็จะกลายเป็นปุ๋ย พืชสดให้กับมันสำปะหลังเราอีก ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งวัชพืชนั้น ถึงแม้จะ แย่งปุ๋ยนะครับแย่งอาหารกับพืชหลัก แต่ก็ยังมีประโยชน์ในการช่วยดูแลพืชหลัก เป็นการยึดเกาะหน้าดินนะครับ เป็นการปกป้องหน้าดินรักษาปุ๋ย ในหน้าดินไว้ให้กับพืชหลักได้นะครับ และยังเป็นปุ๋ยให้กับพืชหลักได้เมื่อเรากำจัดนะครับ ซึ่งในแปลงของบ่าวชลนั้น จะเก็บวัชพืชไว้ในช่วงเดือนนี้นะครับเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนะครับเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ฝนตกชุกตกนานนะครับและตกหนักนะครับซึ่งดินก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีการกัดเซาะแต่อย่างใดนะครับยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับร่องมันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับดินก็อยู่ในระดับที่ร่วนซุยนะครับนี่นะครับ ดินร่วนซุยดีมากนะครับสำหรับแปลงของบ่าวชลนะครับ คือการ จัดการ แปลงมันสำปะหลังในช่วงหน้าฝนในช่วงที่ฝนตกชุก นะครับฝนตกหนัก ฝนตกนาน ก็คืออาศัยวัชพืชพวกนี้นะครับ แต่ก็มีวัชพืชบางกลุ่มนะครับที่ควรจะกำจัดคือจะทำให้ ดินนั้นแน่นนะครับรากเยอะแย่งอาหารพืชหลักนะครับแล้วก็ จะทำให้พืชหลักนั้นแคระแกนไม่เจริญเติบโตก็มีนะครับเช่น หญ้าหางกระรอกครับหญ้าหางกระรอกถ้าปล่อยไว้นะครับก็จะ ปกคลุม พืชหลักเราได้นะครับนั่นคือกำจัดได้แต่สำหรับหญ้าสาบแล้งสาบกานะครับหญ้าประเภทนี้ต้นอ่อนนะครับราก ก็ไม่เยอะนะครับ จะช่วยปกคลุมพื้นดินได้นะครับและก็จะเป็นปุ๋ย ในอนาคตให้กับพืชหลักของเราได้นะครับ ดังนั้นก็ถ้าเป็นหญ้าชนิดนี้นะครับก็ปล่อยได้อย่างแปลงของบ่าวชลนะครับ ถ้าพูดตรงๆก็เป็นคนขี้เกียจนิดนึงนะครับ ไม่ใช่คนขยันนะครับเป็นคนขี้เกียจ ก็ ถือโอกาสนะครับทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ถึงวิธีการจัดการในช่วงหน้าฝนเราจะปล่อยอย่างไรนะครับถ้าทำให้ แปลงนั้นโล่งเตียนไม่มีหญ้านะครับก็จะประสบปัญหาคือเวลาฝนตก ฝนที่ตกลงมาหนักตกนานนะครับ ตกหนักตกนานนั้นจะทำให้หน้าดินทึบและหน้าดินนั้นจะถูกกัดเซาะ ไปกับน้ำฝนนะครับ ฝนก็จะตกมากระทบกับหน้าดินโดยตรงนะครับก็จะทำให้หน้าดินนั้นแน่นทึบ และปุ๋ยหน้าดินก็จะไม่มีนะครับจะไหลไปกับน้ำฝน นั่นคือข้อเสียที่ เราทำให้โล่งเตียนนะครับแต่ถ้าทำแบบนี้นะครับก็ไม่ ก็เป็นหญ้าประเภทที่กำจัดง่ายนะครับ กำจัดง่ายแต่ว่ามีประโยชน์พอสมควรอยู่นะครับก็ควรจะเก็บไว้บ้างนะครับในช่วงระยะเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมคือช่วงที่ฝนตกชุกนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวชลกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ